พระสังกัจจายน์พระสังกัจจายน์หลวงพ่อพีนะนะครับใหญ่เหมือนกันนะมีเส้นเกศาด้วยนะ
ใช่ อืม
ผีกลัวเรียกทรัพย์
พิมพ์นี้มันมีสร้างก็มีวัดสุทัศน์แล้วก็มีหลวงพ่อกลวยแล้วก็มีหลวงพ่อดู่ท่าแก
เออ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 
พิมพ์เนี่ย แล้วผมกรรมฐานอ่ะ
โหนี่ปีไหนครับเนี่ยพี่เสือ2500ไหม
ผม2,100กว่า
โหนานมากเลยนะ
เพราะว่ามันระบุปีได้เพราะหลวงพ่อท่านทำทุกปีทำตลอดท่านไปไหนท่านก็ทำเพราะท่านสร้างวัดได้30วัดอ่ะ
เนาะ
อืม
หลวงพ่อพีนะนะครับสร้าง 30วัดนะครับ
มันระบุปีไม่ได้ไง ก็หมดตียุคต้นเดียว เนื้ออสุภะ ถ้าเกิดว่าส่วนเรายุคปลาย หมายบางคนยุคปลายอสุภะคือยุคต้นแยกไปเพราะ
เขาเรียกว่าไม้มงคลในยุคปลายแล้ว
ใช่เพราะปี2528 27อ่ะพอมาอยู่เนี่ย ไม่สามารถเอาส่งไปได้เพราะเริ่มมีคดีความอะไรกันแล้วไง
โดนฟ้องได้นะ
ใช่
โดนฟ้องโดน
ยิ่งสมัยนี้ที่จบข่าวแล้วไม่สามารถที่จะเอาศพหรือกระดูกมาทำได้แบบเนี้ย
นะพอออกเป็นข่าวนี่แม่งโดนฟ้องเลยปาราชิกกันเลยทีเดียวนะครับอันนี้
เคยมาที่พวกหมอผีนะขโมยโกรธตามกำแพงวัดอ่ะเนี่ยเอ้ามันทำมอนทองกัน
<laughs>
คิดว่าแรงไง
มันถึงขั้น
แต่มันไม่สนใจหรอกก็กระดูกคนแก่และหนุ่มสาวแต่พวกจีนหรือฮ่องกงเอาไปมันเห็นไงเห็นก็จบไง
อืม อืม